นักดาราศาสตร์แตกตื่น พบวัตถุปริศนาโคจรใกล้โลก คิดว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก แต่เมื่อลองวิเคราะห์วงโคจรและรูปร่างของมันดีๆแล้ว ปรากฏว่านี่มันไม่ใช่ก้อนหินอวกาศ แต่มันคือรถ เรื่องนี้ต้องย้อนไปในปี 2018 เจ้าโรสเตอร์สีแดงของอีลอนมัสก์ที่ถูกส่งไปพร้อมกับจรวด Falcon Heavy ได้รับภารกิจในการโคจรรอบระบบสุริยะ และที่นั่งคนขับมีหุ่นที่ชื่อว่าสตาร์แมนใส่ชุดนักบินอวกาศ พร้อมเปิดเสียงวิทยุที่กำลังเล่นเพลง SpaceOddity ของเดวิดโบวีอยู่ ตอนนี้มันกำลังโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ และเคยบินเฉียดดาวอังคารไปแล้วเมื่อปี 2020 และคำนวณกันแล้วว่าเทสลาคันนี้จะล่องลอยไปอีกเป็นล้านปี สุดท้ายนี่อาจเป็นซากวัตถุโบราณสำหรับเอเลี่ยนในอนาคตก็ได้นะ อ๋อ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 